เขาเจ้านี่สามไม้สี่ไม้ของของเขาเจ้าขันแม่นบ่ล่ะ
เออมันบ่ได้ย้านว่าซั่นเถาะ
เออมันบ่ย่านของเฮานี่มันย่านเว้าซื่อๆเนี่ยไม้สอง
เออ ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าพาพี่น้องมาต่อนกครับผมกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับฝนฝนตกครับพี่น้องเมื่อคืนมีแต่น้ำพุ่นใจเย็นมากครับผมจังไดกับมาคือเก่าครับผม เออมีแต่น้ำจักสิไปนั่งอยู่ไสตอนนกหนุ่มบ้านป่าอยู่เทิงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าสิแพนกล้องไปข้างหลังให้เบิ่งครับว่ามันอยู่จังไดเนาะแนะนำหนุ่มบ้านป่านำแหน่ครับอวยถือกอยู่บ่ คนก็ไม่แม่สาวก็ไม่พะเนียดก็ไม่นกก็ไม่ไม่คู่แนวครับมื้อนี้เฮาสิมานบ่ครับผมนี่ล่ะนกอยู่เทิงนี่ล่ะครับผม นี่แหละครับเนาะสำหรับนกบ้านป่าตัวนี้ครับว่างนกใส่นี่ครับจังมันว่างถือบ่ถือหรอกมันเป็นพะเนียดสองทางครับผมนี่แหละ จังไดก็แนะนำหนุ่มบ้านป่าเด้อครับพี่น้องนี่นกครับผม เออนี่แหละพะเนียดเท่ากับสองทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมจังเบิ่งหนุ่มบ้านป่าสิไปหานั่งจักสินั่งเสียดอก ย่านแล้วเขาสามกุกคนนี้ครับตัวนี้นกตัวนี้สิได้มันเนาะ ถ้าแม่นจังไดก็ได้นี่แหละครับผมพะเนียดเมสาวเฮาอยู่นี่เนาะ นี่แหละทำเลต้นก็ได้ประมาณนี้ครับผม เออ นี่แหละเทียบมันอยู่น้ำดอนยังสินี่ครับผมนี่นกมันขันอยู่หนุ่มบ้านป่าใส่ต้นมันบินออกเลยนะครับพี่น้องเมื่อหันนี้ นี่ครับทำเลรอบๆก็ได้ ใส่ต้นมันบินออกเลยมันขันครับ เนี่ยฟังทางนี้ก็เป็นดอนเนาะครับเนาะ อืมเป็นดอนอยู่นี่หนุ่มบ้านป่าสินั่งอยู่ใต้ก็มีใกล้ๆแล้วครับผม เอาหาหมองนั่งพี่น้องหาหมองนั่ง ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ใหญ่ก็ใหม่แล้วครับเอาไว้ต้นคูนนี่เนาะครับเนาะ มันบ่ขันครับแต่ตอนหนุ่มบ้านป่ามาถ่ายพี่น้องเบิ่งหนุ่มบ้านป่าไป ไปต่ออยู่พูนฝากหวยทั้งหมดครับผมผุนผุนฝากหวยทั้งผุนละพูนผุน ขันดีดีครับว่าแต่เอาขึ้นคนเขาแต่อันว่างนกออกจากกงไม้ขึ้นเนาะ บานนี้ใหญ่มาใส่กกคูนนี่ครับนกหนุ่มบ้านป่าเนาะ นี่ครับมันบ่ขันมือหันนี่มันมือหันมันขันดีดีสามกุกผุนได้มือหันตัวนี้ นี่ครับฝนก็ลิ่นๆแล้วครับผม มันขึ้นมันคือบ่ขัน แต่ก่อนหน้านี้ใส่ต้นนี่ครับผมใส่ต้นกลางของอยู่มุมนี่เนาะ นี่ครับนี่นี่ต้นกลางของอยู่มุมนี่ แต่ว่าตอนนี้นุ่มบ้านป่าสิปล่อยมันไว้นี่ละจะเข้าเนาะ เออนกนุ่มบ้านป่านี่ฝนก็ลิ่นๆล่ะสิไปหาอ้ายแล้วครับพี่น้อง เออเพิ่นว่าเพิ่นได้นกครับผม มันตื่นเสือแดงๆนี่บ่เพิ่นมาน้ำกันสองคนเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นถือแล้วเพิ่นบอกนุ่มบ้านป่าไปเบิ่งครับนะเดี๋ยวสิไปเบิ่งปล่อยนกนุ่มบ้านป่าไว้หั่นล่ะ โอ้ยครับพี่น้อง นกนุ่มบ้านป่ากำลังสิขันครับไปไม้แรกมันขันดีๆมาไม้นี่มันกำลังสิขันมันมืดบ่วะ หรือมันตั้งไปขันบาดนี่ฝนตกข้ามหัวครับ อ้ายมันก็โทรมาคันว่ามาแล้วน้องมาแล้วฝนตกข้ามกูนกมานำเลยเพิ่นว่ากะสิโกโอเมื่อครับผมมือแรงแก่มือใหม่เนาะบรรยากาศมันขึมใส่พี่
นี่
ถืออยู่ว่ายันนี่
ดอนแดงจัดให้แล้วตัวหนึ่ง
แม่นบ่เออ
ตัวไม้เลย
โอ้ยนกไข่ตอนเข้าไปแรงคือขันดีอยู่คือตอนเข้าไปไม้แรงคือ
มันไก่โพด
ไก่แนวไหน
มันมันไก่ตัวก็ไปนางไก่โพดล่ะมันอัน
ข่อยนั่งอยู่เหงามันแล้วเมื่อหันนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิใส่ให้
บ่
เดี๋ยวบานนี้มานี่สิใส่ตัวนั้นให้บานนี้
เออ
นั่นน่ะ
หรือข่อยไปนั่งไก่บ่คือพี่มันหู
ไก่โพดละบานเฮาสิ เฮาสิให้ตัวใส่ใกล้ๆเนี่ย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 ต้นบาต้นนี่
แต่ เออ
นี่ต้นบาต้นนี่ระบาดให้ตัวนั่งอยู่เถียงเนี่ย
เออ
เออเฮาก็นั่งอยู่เถียงเนี่ยเฮาก็ใส่นกอยู่นี่เฮาก็นั่งอยู่เถียงเนี่ย
เออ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 
เออมันก็มีหลายอยู่ตัวนกเนี่ยเห็นมันเข้า
หลายอยู่มันขันหลายอีหลีนกอยู่ข่อยข่อยนั่งเหงามันมันบ่ขันเลยข่อยนั่งไต่
มันขันหลาย เออตัวนั่งไก่มันโหด
แม่นบ่
เออ
เอาเอาเอาสั่นขึ้นไปเอา
เออ
พุ่นครับผมนกเพิ่นก็ถืออะไรอยู่เทิงพุ่นเนาะ
ตัวนี้เป็นตัวหมายเลย
ไม้บ่
เออ
ไม้บ่พี่
แมนเป็นเสียงเล็กคูอ่าง
ตัวนี้นะถือนี่นะ
เออตัวถือกนี่ล่ะ ตัวเสียงหน่อยคูอ่างนี่
แม่นบ่
เออ ตัวหมายเลยนั่งเฝ้าคักๆเลย
นี่บ่ คิดว่าสิมาเอามันเลยแม่นบ่เนี่ย
นั่งเฝ้าคักๆ เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นหน้าเฮาเฮามายามลีอยู่นี่เฮาฟังเสียงมันขันตลอด้เฮาว่าเฮาสิมาตะดนนั่นล่ะ
โอ โอ้แน่นอนแท้เป็นน้ำพะเนียดเขาบ่จัก
เป็นพันน้ำพะเนียดของอันสร้างวุฒิเด้
พวดโอ
เออ้
เป็นไดพี่น้องบักหยังก็ซื้อมันบักดอนแดงบ่นี่
เป็นได บังดอนแดงสมามามาตากาดอนแดง
บ่
เออ
แน่นอนแน่นอนไปเฮ็ดเอาข้าไปนี่เลยบ่ เท่านั้นตัวบ่ได้อันตีมือไม่แรงยังว่าใหม่เนาะ
ก็สิเอา ถุงถุงถุงก็มี
ถุงก็บ่มีคือว่ามันสิบ่มัน
อืม
นี่ครับผมสำหรับไม้ก็ได้นี่ล่ะ หนุ่มบ้านป่าเพิ่นสิให้หนุ่มบ้านป่าไปต่อต้นหว้าเพิ่นว่าพุ่นโอ้ต้นหว้า
ฝาก ฝากถึงอัน สร้างวุฒิเนี่ยพะเนียดมันน่ะ
ครับผมพุ่นพุ่นเพิ่นว่าสิให้หนุ่มบ้านป่านั่งอยู่หันนั่นน่ะต่ออยู่ต้นหว้าเนาะแล้วเพิ่นสิมาต่ออยู่ต้นถือกมันนั่นล่ะบ้านเฮาสิมานั่งอยู่นี่เพิ่นว่า นี่ครับผมนี่เฮาสิมานั่งอยู่เถียงหน้าหน่อยเถียงนี่เห็นบ่ นี่ครับผม อืม มาเลี้ยงมาไหมพี่
เออเรียกว่าไง
เบิ่งฟังเบิ่งก่อน
บ่นกตัวมันตัวนางไก่โพด
แม่นบ่ขอยันแล้วเฮ็ดมันเนาะสิได้มันสามกุกพุ่น จังซี่แหละคันเอานกดีมากก็ได้มันสิได้จังซี่บ่พี่
ที่ใดฝากถึงสร้างวุฒิแน่พะเนียดมันเนี่ย
เออ เออ
มันนกกดสองตัวแล้ว
<laughs>
เออนกกดกับสองตัวไทยเพิ่นเบิ่งอยู่
จนได้ผสมพะเนียดบ่
เออ สร้างวุฒิน่ะ
เอ้าหมานล่ะพี่น้องเอ้า
เอา
ออกเมื่อเฮาฝนตก
ไป
อวยออกเมื่อเท่านั้นพี่น้องเอ้ยหนุ่มบ้านป่าสิพาออกเมื่อหมานตายแล้วล่ะพี่
ฮะ
มันเป็นหยังหนูข่อยคือบ่ขันมามื้อเช้าข่อยใส่ตอนที่แรกตอนอยู่พุ่นคือขันแท้
ก็คือนกบางตัวน่ะก็คือนกเฮาคือกันเนี่ย
เออ
ไม้แรกเนี่ยมันสิขันดีหาหม่องใส่ดีๆเลย
เออ
บานนี่บางไม้ที่สองมันมันสิบ่ค่อยขัน
เออ
บางตัวก็ขันอยู่กันนกเฮามันเป็นนกบ่เก่งเนาะบ่เก่งคือของเขาเจ้าของเขาเจ้านี่สามไม้สี่ไม้ของของเขาเจ้าก็ขันแม่นบ่ล่ะ
เออ เออมันบ่ได้ย้านว่าซั่นเถาะ
เออมันบ่ย้านของเฮานี่มันย้านเว้าซื่อๆเนี่ยไม้สองมันมันก็บ่ขัน
เออ โอ
ตัว้นี้ก็บ่ขันคือกัน
มันก็ถือกัน
ตม ฮะ
โอ้แต่ว่ามื้อเช้าเจ้าบ่ได้ใส่
เอามือมื้อเช้าอ้ายบ่ได้ใส่เด้
โอ้
มื้อเช้านี่อ้ายบ่ได้ใส่
โอ้ว่าคนมันหลายดิ
มีแต่ตัวใส่เออว่าคนมันหลาย
เออ
บาดนี้
ข่อยใส่ไปแล้วมันก็ขันดีเนาะว่าแต่ออกเนาะก็ปื้นตู้กู้
เออ มันมาคันดีไม้แรกมันคันดีของตัวนั่นแต่ว่ามันคนหลาย
เออมันเลยบ่ถือ
คนคนมันเขาเจ้ามาเกี่ยวหญ้ามายามลียามต้นเพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนฝนตกเนาะ
อืม เออฝนก็ฮอดตกแล้วแหละ
ฝนตกเขาเจ้ามายามลียามซ่อนตกก็เลยใส่
โอ
เฮาก็เลยบ่ได้ใส่มื้อเช้านี่
้
อืม
อืมเอามือไม่
ไม้สองนี่บ่ขันของเฮานี่
ของข่อยก็บ่ขันนั่นแหละก็ก็วานคือบ่ขันปะ
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมเนาะโอหนุ่มบ้านป่าที่มาแก่มือใหม่ฝนมันตกครับพี่น้องเมืองบรรยากาศโลดไปสิข้ามหัวเมื่อนี่ก็สิอวยเมื่อสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับมันอยู่บ่เหี่ยวดอก
ครับผม
เอออ้ายเพิ่นดอกมันไปพี่น้องไปจังว่าไม่เฮาคลิปหน้า